เอาตกลงมา ตกลงมา ยิ่งหนาวหนาวอยู่ โอ้ย ดูค่ะดู อันนี้เป็นเวลาตี 5 ตี 5 15 นาทีนะคะ ดูหิมะลงเยอะเลย เนี่ย ตอนนี้กำลังลงเลย หนาวเลย โอ้ย สวยไหมคะ สวยไหม หนาว เย็น เฮ้ย เนี่ย จะได้ถ่ายตอนเช้าๆหน่อย เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยหลังคา ขาวเป็นนั่นเลย มัวแต่ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวก็ลื่นแล้วก็ ซวยเลยเนาะ <laughs> นี่บันได อุ้ยเย็นมากค่ะ เย็นมาก เย็นมากเลย เออใหญ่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  ทำไมมันเย็นอย่างเงี้ย มือ ยังไม่ได้ใส่ถุงมือเลย รีบถ่ายวิดีโอ เนี่ย ตรงนี้ ดูดิ เยอะไหมคะ แต่มันก็สวยนะ ตอนนี้กำลังตกเลย จะใส่ถุงมือซะหน่อย หนาว ไม่ไหวละ เย็น มัวแต่ถ่ายวิดีโอจะทันรถไหมเนี่ย <laughs> รอบสองนะเนี่ย ไปรถรอบสอง รอบเช้ารอรถนานหนาวไม่ไหว รอบแรกรอรถเนี่ยโห 10 นาทีค่ะ 10 นาทีไม่ใช่น้อยๆนะ มันหนาวมันเย็นอะเนี่ยถ่ายให้ดู ขาวโพลนเลยสวยไหมคะ สวยไหมนี่ถนนนะเนี่ยถนนไอ้เก่าเก่า เขาสร้างตึกใหม่เขาก็เลยปิดถนนเนี่ยเย็นเลย <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ย มือต้องล้วงกระเป๋าละ ตาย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 ถ่ายให้ดูนะคะ บรรยากาศสวยๆตอนเช้า ตอนตี 5 ตี 5กว่าๆก็จะถึงป้ายรถเมล์ละ จะบอกนะว่ารถมาละยังเต็มหน้าละ คิ้วหายละ <laughs> ห่วงคิ้วโอ้ยตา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 ยหูยสวยไหมคะเนี่ยไฟหิมะตก แล้วมีไฟเนี่ย แสงไฟนี่อย่างสวยเลย โอ้ย ดีนะไม่ลื่น เมื่อวานนี้ลื่นค่ะ เพราะมันแห้งแล้วก็มันเป็นน้ำแข็ง วันนี้ตกใหม่มากลบ มันก็เลยไม่ลื่น เดี๋ยวจะพาไปดู นี่เขาสร้างตึกใหม่ สร้างตึกใหม่ นี่ป้ายรถเมล์จะถึงละ เดี๋ยวให้ดูไฟข้างๆนะ ที่เขาสร้างตึกเขาทำนั่นไฟไว้ เอ้ย เย็นมาก เย็นมากๆนะคะ หนาวจัด ดูไฟ ไฟก่อสร้าง อุ้ย ตายแล้ว นี่ป้ายรถค่ะ ให้ดูป้ายรถนะคะ เนี่ยตึกเขาก็สร้างเสร็จละ ฝั่งเนี้ย สร้างใหม่เยอะเลยนี่ก็ใหม่ นี่ก็สร้างใหม่ค่ะถึงป้ายรถเมล์ละ เอาประมาณนี้นะคะ อุ้ยดูนี่กองเนี่ย <laughs> เขาไอ้นั่นกองหินหรือเปล่ากองอะไร ไม่ได้สังเกตเลย หิมะปกคลุมกองหินแน่ๆเลย ดูนี่นี่สร้างเสร็จแล้วเนี่ย แต่เข้าอยู่ยังไม่ได้ค่ะ ยังไม่เปิด เพราะว่าคิดว่านะ เนี่ยสร้างใหม่ ตึกใหม่ โอ้ยตึกใหม่เยอะเลยค่ะโอ้ยนี่นะ นี่นะ อ่ะ เอาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรถก็จะมาละนะคะ ดูค่ะ สวยไหม คนเขาก็ตื่นแต่เช้าเนาะ ประมาณนี้ค่ะ เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ